ก็สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะนายลุยอีกแล้วนะเช่นเคยเช่นเดิมเลยนะครับผมอ่ะเรามาอยู่กับเกมนี้กันดีกว่านะครับค็อกเทลค็อกเทลนะครับผมเอ่อเรามาลองดูดีกว่าว่าครับอ่าเออสวยจัดครับ กดรับมาแบบฟินๆนะฮะ โอ้โห ว่ายังไง สามสิบสี่ครับคุณสามสิบสี่นะเออโคตรแจ่มโคตรแจ่มโคตรว้าวกดรับมาโอ้โหอะไรครับเนี่ยเออผมว่านะเข้าสองทีแบบนี้นะเราจบตรงนี้นะแล้วว่าเราหนีเลยนะเอออย่าไปเล่นนานนะอย่าไปเล่นเยอะนะเล่นแค่นี้พอนะครับผมพอหอมปากหอมคอนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลากันตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
ก็สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะนายลุยอีกแล้วนะเช่นเคยเช่นเดิมเลยนะครับผมอ่ะเรามาอยู่กับเกมนี้กันดีกว่านะครับค็อกเทลค็อกเทลนะครับผมเอ่อเรามาลองดูดีกว่าว่าครับอ่าอยู่กับงบดุลแค่นี้นะครับผมอ่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างลองคลิกแรกก่อนเลยอ้าวหรือกดเทอร์โบ ไอ้ยะโอ้โหมาเลยอ่ามาแบบเงียบๆนิ่งๆกันไปฮะโอเคนะฮะ อยู่กับตัว bet แค่นี้นะเออสิบสิบนะหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ครับไปดูกันว่าเท่าไหร่เท่าไหร่กันโอ้โหมาแบบเต็มหน้าเมื่อกี้อ่าวายสองตัวเออ อืมสวยสวยสวยอยู่นะเจ็ดสิบนะเจ็ดศูนย์ไปฮะโอ้โหเอเต็มกราฟมาฮะคูณแปดไปเด้ โอ้โหถ้าเมื่อกี้เป็น วาย นะบอกเลยถ้าเมื่อกี้ แอลหน้ามานะก็ จะกลายเป็น วาย นะครับเออ ไปฮะ ก็ตัวขออนุญาตก่อนเลยนะครับผมเออไปจ้า ก่อนโตเมกะไป ไปครับ เหลืออีกหกทีนะโอ้โห กลายเป็น วาย แล้วครับ อ่ะมาที่คูณหก สิบไปหรือเปล่าไม่มาฮะเหลืออีกห้าทีนะ สี่แล้วโอ้โห โอ้โห นิ่งเลยนิ่งเลย โอ้โหอย่าไปไปสอง มาจ้ะ โอ้ย นี่แหละฮะอืม โอเค สิบหกนะโอ้โหแต่ว่า มันเบาไปหน่อยนะเออไม่เป็นไรฮะกดรับมาก่อน เออยังดียังดี โอ้โหแห้งนะ โอเค รางวัลรวมประมาณนี้นะฮะกดรับมาครับ อ่าเริ่มต้นได้ดีขนาดนี้ตาม step ของเราเช่นเคยนะฮะ กดไปเลยจ้ามาโอ้โหสองคลิกสองทีนะจ๊ะอ่ากดเริ่มอย่างรวดเร็วฮะ เคมากลายเป็น Y สามตัวแบบนี้ อืม อืม โอเคโหสวยจัดพี่น้องเอ้ยดีนะยังอยู่ตัวคูณน้อยๆถ้าอยู่ตัวคูณเยอะนะบอกเลยเมื่อกี้สะพรึงแน่นอนนะ เขาเป็น Y ตั้งสามตัวนะฮะ สามตัวอีกแล้วเต็มหน้าแบบนี้ อือโอ้โหฟินฟินหวานเจี๊ยบครับดอกนี้หวานเจี๊ยบครับ เออโอเคสวยจัดไอ้หนูไปต่อฮะ กลายเป็น Y แถวสาม scatter สองช่องแบบนี้ปึ๊บโอ้โหอ่าได้ลุ้น scatter ต่อ หกตัวหกตัวรอ scatter ขอสักตัวหนึ่งไอ้หนู ไม่มาฮะโอ้โห ลุ้นยาวนะ โอเคมาแบบนี้ Y โอ้โหไปแล้วจ้าคูณแปดตรงนี้ โอเคไม่มาแถวแรกลายหนู โอเคกลายเป็น Y กลายเป็น Y แถวโอ้โห Y แถวสองแบบนี้ได้ใช้ โอเคโอ้โห งามงามมากนะงามหน้าเลยนะเออสวยจัดครับ กดรับมาแบบฟินๆนะฮะ โอ้โห ว่ายังไง สามสิบสี่ครับคุณสามสิบสี่นะเออโคตรแจ่มโคตรแจ่มโคตรว้าวกดรับมาโอ้โหอะไรครับเนี่ยเออผมว่านะเข้าสองทีแบบนี้นะเราจบตรงนี้นะแล้วว่าเราหนีเลยนะเอออย่าไปเล่นนานนะอย่าไปเล่นเยอะนะเล่นแค่นี้พอนะครับผมพอหอมปากหอมคอนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลากันตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ